สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ A นะครับ อยู่ที่สต็อกบางนานะครับสำนักงานตรงข้ามสำนักงานเขตบางนา หรือสต็อกของ rma นั่นเอง วันนี้เอจะพามาดูรุ่น Stromtrak นะครับ นี่นะครับตกแต่งนะครับก็มาในส่วนตัวกระจังหน้า Ford สีดำแดงนะครับดำแดงนะครับอะคริลิกบนฝากระโปรงนะครับ ก็ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ จะมีกันชน Victor มาให้ด้วยนะครับ ก็ติดตั้งเป็นสีดำเงานะครับให้เข้าตัวรถเนื่องจากว่าตัวรถเป็นสีดำ นั่นเองนะครับก็ดูมีมิติหรือดูใหญ่มากขึ้นนะครับ คิ้วล้อดัดแปลงมานะครับ เป็นแบบ ทรงคล้ายๆ Raptor นะครับ แต่ว่าความโค้งของเขาก็จะไม่เหมือน Raptor เท่าไหร่นะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับล้อแม็กให้มาขอบ ยี่สิบ แล้วนะครับก็นะครับผมก็สีดำขีดแดงนะครับ ให้ยางกูเจียมานะครับซีรีส์ยางของเขาอยู่ที่ สองห้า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  อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ และสิ่งสำคัญสำหรับรุ่นนี้ดูด้านข้างของเรานี้สติกเกอร์รูปม้านะครับ รถสีดำตัดแดงสติกเกอร์สติกเกอร์รูปม้านะครับ แล้วก็มีคำว่า Ranger นะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับอะคริลิก แล้วก็อะคริลิก Stormtrak นะครับ แล้วก็นี่ด้านข้างของเราก็มีสติกเกอร์ด้วย Ford นะครับ คิ้วล้อให้มาทั้งสี่ด้าน และไฮไลท์ด้านหลังนะครับ ก็มาให้กับตัวกาบท้ายนั่นเองนะครับ Ford แดงดำนะครับอะคริลิก ก็จะบอกว่ามีมิติมากขึ้นสำหรับตัวด้านท้าย และคันนี้นะครับติดของ Hamer นะครับ Roller Shutter Hammer เป็นแบบไฟฟ้านะครับ ก็บอกเลยว่า จัดเต็มนะครับ ก็คือคันนี้นะครับสำหรับรุ่น Stormtrak นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูทีรอบคันกัน นี่เป็นไงบ้างรอบคันนะครับสำหรับรุ่น Stormtrak คันนี้นะครับ หากพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ โทรมาหา A ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ เจ็ด สอง สาม ศูนย์ เก้า นะครับ ฝาก A ไว้ในดวงใจพี่ๆด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกับ A อีกที อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย